มานอีกแล้วทุกคนเอ้ย เขียดขาคำ นี่ ทักทายสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่าน ผู้ติดตามนะครับส้ม ตอนแรกแม่เฮาก็ไปหากิน ไปหากับอันแม่น้องกิฟ แล้วก็สาวสิทา แล้วก็แม่น้องแตน แล้วก็แม่แตงโม สี่คนนะ ไปหาขุดกะปู ขุดเขียดน้อย ตอนนี้ก็กำลังย่างนะ ย่างออกທົ່ງນາ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດນາແມ່ນ້ອງກິບລະ. ຂຸດອັນຄາເລີ ໄປຄາເລີຊູ.
ໄປລະພີ່ນ້ອງ ລືມສຳບາຍດີ. ສຳບາຍດີ. ໄປຂຸດພຸ້ນແຫຼະ ຂຸດຂຽດ ໄປ ໄປ.
ຂຸດແຄມພາຍພຸ້ນບໍ?
ໂອ້ ໃຫ້ນາ ມັນມີເທີບລະຮີດໂລດ.
ເອີ
ທີ່ທາງນີ້ ນາງຟ້າບໍ່ໄດ້ຂຽດນຳແມ່ນ້ອງກິບໄດ໋.
ແມ່ນ້ອງກິບເອົາເມັດແລ້ວເນາະ.
ໄປນຳຄົນໝານ ມີບໍ່ຕ້ອງໝານ. ໄປໄດ້ ນັກກໍມາຮອດອັນກາງນາແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ.
ຍັງ
ຍັງ.
ປ້າ ໂຕນີ້ນະ ຜັກຈະແງະກໍງາມມາເລີຍ. ຍັງບໍ່ມີລູກໄມ້ແກງໃສ່.
ເກັບແມ່ໄຟຂີ້ຂົມກ່ອນ.
ພຸ້ນ ທາງນັ້ນກໍຂັດກະຕ່າ ຂຸດເຂດເລີຍ.
ກະຕ່າ.
ໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ຜັກຈະແງະງາມມາລີ ອົດບໍ່ໄດ້ເອົາມັນ ເອົາເມືອໄວ້ໃສ່ແກງລູກໄມ້ ແຕ່ເຂດຈະທັນລະຂຸດໄດ້ ເອົາຜັກຈະແງະໄວ້ຖ້າ.
ເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ.
ໝານບໍ່ ໝານບໍ່?
ໂອ້ຍ ໝານແລ້ວກໍເນຍກະຍັງກັນ ຄອມເມັນມີເຂດເຊີ. ເອົາມາເວັນ
ເອົາມາໄວ້.
ຫອມເດ້ ຢາກກິນແກງໄມ້ເດ້.
ຫອມເນາະ ຫອມ.
ກັບປູນາອີກແລ້ວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ນະ ຜັກຂີ້ສົ້ມ ໂຕງາມມາເລີຍຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ແຕະເຂດ ເບິ່ງ ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ອໍ ຍັງຄືກໍມາກິນນ້ຳເມາະລະຕົວ. ມີແລ້ວ.
มีแต่ตั๊กแตนโยงโยงมันหันดองไปดองมาอยู่
โอ้ยบ่มีเนาะ
นี่หิดง่ายเลยช่วยค้ำมันได้ เถิบมันจะเกี้ยงอยู่ได้
เก่งของนี่
มันเอาเมื่อบ่หมวกอะ เออแค่นั้นบ่
แล้วก็ทิ้งของมันมันก็มือแล้วบ่
เดี๋ยวหมวกมันดอกมันจะเอา มีเมนบุกมีเอาบ่ นี่ก็ตีดอก เรื่องไหน
ทุกคนเอ้ยพักเลยนะงามรีพักขี้ชมขี้คม ขุดเขตกันยังมีทรมานสักโตอยู่ได้ ช่วงใช้ที่ได้อัน พักนี่แหละมือกินแรงไม่ยังมันกบบ่ กบกามบ่ <laughs> กระบูนี่ ขุดตั้งแต่ดนดน หากเห็นขีดตัวหนึ่งทุกคนเอ้ยนะ ขี้หินน่ะหนีบมันนะจน ลิ้นล้อละ เขียดหน่อย เห็นสองโตนะแต่ดินแตะมันเก่ง กูลองเบิ่งก่อน เธอมันหมานบุ โตนึงอย่าดองไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา มาแล้วทุกคนเลยนี่นะ เขียดหน่อย อ้าว ดีนะเขต ขุดอยู่ในดินเตะลายโตและลายพิทัน
ชมกะดังเฮือน
สรุปเฮาเนี่ยมาขุดเขียดหรือมาเก็บผัก
สงสัยมาเก็บผัก
สงสัยจะได้พักเลยเนาะเมื่อกินมาแรกเพราะเขตกะ เฮิงตัวหนึงทุกคนเลย
ไม่ได้
อยู่ในอันกระปูกระแปงแล้วเมื่อกินแรง
เพราะว่าถ้าเราลงฮอดหน้าแม่น้องแตนนะ
นฮอด
ถ้าเราฮอด
อันนี้อยู่หน้าแม่น้องกิฟบ่อยนะ
ฮอดหน้าแม่น้องกิฟอยู่
เออหน้าคนหมานเนาะ
หน้าคนหมาน
จักแลเฮาคนบ่หมานจักมันแนวใดเลยมื้อแรงเนาะ
มา
อย่ามานจะพักนี่แหละ
มานทุกพักก็ดีมานเทศ พักก็เอาเห็นก็เอาเก็บเอานี่เนาะ
เอามือหนึงเอามือโล กับต้นกับปูหน้า
แซ่บ
จะอ่อนมันพักกับมันหลาย
หลายแท้หลายหลาย แล้วก็หลาย
พักขี้ชมพักขี้แวน โอ้ย จะได้เฮาไม่ได้ไปเห็นแต่อันเฉพาะมันได้ไปได้ อาจจะมีแล้วว่าของเนาะ
มีเสียบแถว
เฉพาะเก็บมาก่อนนี่มันหลายๆนึง แต่เก้าในหน้าโป้งเนาะข้างนอก หาไม่ได้ไปปีนี้
หน้าเองก็ไปลายไปเรื่อย
นนหน้าเขาจะไล่นั่นข้างนอกจะเก้าได้ เอาพักขี้แวนได้นี่ได้
เอาพักขี้แวน พักขี้ชมก็เอานี่
เอาลายแล้วพักขี้ชมเอาพักขี้แวนก่อน
เอาพักขี้ชม
เชื่อ เช่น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 อีล่ะนะนี่นี่หอย
คนหมานโคมันกะหมานละเนาะอาหารมีแต่หมักหอย
อืม
ฮะกบแล้วบ่
กบเลยทางนั้น
ว่าปันกันเด้อพอได้ได้กบ
ได้เยอะเพื่อค่ะ
<laughs> ผู้ลูกค้าก็เอา
น่ะนี่เจ๊จ้าเจ๊จ้านี่ก็หอยดอกเฮ้ย
เนาะ
มาขุดไหมนี่ดอกแต่นี่
นี่ เฮาก็ขุดกระปูเด้อพักแง่มันก่อน ป้าที่โทคือมันเลิกแท้อันนี้ขุดคงอยู่ ก็นี่ขุดเขตแต่บางหอยนะบางหอยเฮากราบทุกคนลอยหลายอีหลีนี่ นะนะนั่น นะ สามสี่ห้ามะมองนี่นะ จักหอยรีบจักหอยมะดอกนี่นี่หอยมะ อ้าวชาวโชว์ ชาวชีเอิ้นชาวโชว์โลด
ชาวโชว์
นี่นี่อันนี้ในหูกระปูหน้านี่นะ เออหูมันใหญ่หนึ่งคนเนาะ
หูกระปูหน้าคันมาคันมาขุดไปสินะ
ขุดนี่เลิกสุดยอดเลยนี่นะ นะ
อันนี้หันเรา
นั่นนะ กับดินอ่อนๆนี่นะ ป้าเต้าหูกบทำไม นั่นนะ นั่นนะ ปุ่นทางนั้นก็ม้วนแล้วพุ่นนะ
ไปหมดแล้ว
มันบ่มันบ่
ไปเบิด
ได้จักโตแล้ว
นี่แม่บ้าอย่าสะดินกับแม่น้องกีบคอยบอกหนาว
แต่เศร้าคูดละมาเก็บก้อนเก่าก่อนทุกคนเลย เด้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 เห็นแล้ว แป๊บ ตัวหนึ่งเพิ่นสนอยู่ในก้อนเก่ามา
ได้ละบ่า
มาแล้วมาแล้วทุกคนนี่ ตัวหนึ่ง
ปาดผักเพิ่นติ่มกระตาเลยชูเอ้ย
มีแต่ผัก มีแต่ผัก
เก็บผักก่อนล่ะ
เก็บก้อนเก่าได้บัดนี้ พูดกระเมย
มันอยู่ก้อนเก่าบ่
อยู่ก้อนเก่าได้
นะ
ได้แล้วสิเก้าเลยเด้อ เล่นขึ้นมาได้ เอ้ย
มันยังมันยัง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วขึ้นมา ประมาณพอ ขึ้นน้อยขึ้นหลังค่ำลำไปจ้อยๆเขียดน้อยเปล่าปีมันหลัก
นี่เฮ้ยเงินขาเก่านี่บ่
เบอร์เบอร์เบิ่งก่อน มีดบาดอีเนาะ
อยู่เองยุกแย้มบ่เป็นเอง
เด้มาแล้วแล้วนี่เขียดขาคำ
ขาค
คือหมานแท้ ตักกระตุงกระตาเอาเขียดเจออีกตัวน้อยอีกโอ้ยเลอะก็เนี่ยอยู่
ำเขียดขา
เขียดขา
แม่น้องกิ๊บสิเอาเขียดขาเงิน
เขียดขาข้าม
บ่เอาค่ะทางนั้นเด้มานี่บ่
ไปแล้ว มานี่แล้วไปแล้ว
มันแล้วเด้เฮาก็มาอีกแล้วเด้เด้เด้
มาแล้วบ่
นี่ นะ ดึงเด้อมันสิดอกออกนี่
นั่น
ได้แล้วได้แล้ว เขียดน้อย
เขียดน้อยเลย
ลับไปจ้อยๆ
ไอ้ยอย่าจ้าอย่าไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้วบ่
เด้ นี่มันอีกแล้วทุกคนเอ้ยเขตขาคำ นี่ ตัวจริงเลยบัดนี้ บ่ทันมัน
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อยู่ใส คือว่าลงนี่
ทันแล้วเนี่ยปลาไหลเอามันดองไว้ไกลทันแล้ว
ทันละบ่ เอาเขียดข่อยคือลงนี่หายไปใสสั่น
เขียด น้อยเขียดน้อย
เฮ้ยสปอยเอียนลงตุ่มแหม
เขียดน้อยบ่
เขียดน้อยเลย
เขียดขาค้ำเองนะแม่เฮ้ยหมด
เชื่อ
มันหมดแล้ว
ลงหันบ่ ไม่หลิงเอาละ
บ่
เองทันเอา
ตัวบ่ทันเห็นหรอก มานี่ย่างแน่ เก่งแต่รัดกันเลย
เอาละก็ละ คือเองก็ดีละ
เฮ้ยเขียดน้อยเขียดน้อย
เห็นแล้ว
มันแล้วมันแล้ว
มาแล้ว อึ๊บ เชื่อเห็นบ่
จะมาเล่นไปทางไหนนี่
เล่นเลย
มหัศจรรย์
ได้ละ
ได้แล้วเขียดขาค้ำ
ลำไปจอยๆ
บาดเขียดน้อย
เป้าปีไปลำหลัง
สับหอย
ว่าสั่นก็ว่าไปว่าไป
มีบ่มีบ่
บ่มานแล้วบ่มานแล้วจากมันไปสายเบิดแล้ว
มาแล้วบ่
สิสร้างคอนโดไว้นี่เบิ่งถ้าเบิ่งเจ้าของหน้าเขามาเขาว่า พูดใด
เฮ้ยมาสาวหน้าบ่
เฮ้ย อยู่ระดับยามัน เอรตกใจว่ามันเพิ่นเห็นหยัง
เอาได้เงินไหมเอา
เอาผู้เฒ่า
เด้เด้เขียดยังเขียดยังเขียดหน้าปะ
ตาตี้ปั้นเดินขึ้นน้อยจ้ะ
เดี๋ยวเราเขียดหน้า
ที่สองโตเฮ้ยเอ้ยที่สองโตหู
ใส่ไปใส่เบิด
นั่น เป็นแนวใด
บ้าเพิ่นมึงคือบางใหญ่มันโดดบาดนี่
โอ้มาจี
เน่ๆๆไปเลยไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
งานตอนค่ำเนาะ
แล้วไปแล้วนี่ โอ้ย
มาอันสำคัญ
จ้าบ่ทันเลย จากที่เฮาหาเขตเพื่อกันย่ามาแล้วทุกคนเลยคำแล้วยะเมอ มาหาเยี่ยมคลองก่อน
มานะมาเยี่ยมบอสเดียวพี่นะ
บ่
มาเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
ฟังเสียงเด้อฟังเสียงเด้อ
อ่ะเล่าบ่ ป้าคือมาลายใช่
ได้อยู่แล้ว
สองคนหมานเว้ย มาเยี่ยมมึงของแม่จากโม ป้าอยู่ใส่เมดเขียดเฮานะ โอ้ยมันเฮาพาห่มมาเลยทุกคนเลยเข้าพักเข้าหญ้า ป้าพูดนะ
พักหญ้าคาไทยหลาย
มันอยู่ในพักแง่งนี่ละมั้งเนี่ย ป้าเขียนคือมาลายแท้ดิ
พอดีแกง
เอ้ยของแม่น้องแตนเพิ่นเด้
มันเตือนกับเฮาผ้าห่มคือเดี๋ยวนี้
อ่ะเปิดมาเปิดมาผ้าห่ม
เจ้าได้พักอันนี้หลายเนาะ
เออพอได้พักกิชมนางคม
ผักขี้ชมขี้ขมเนาะ
พักกิชมนางคมโตเปิ้นได้
ปลาอันเพิ่นได้หลายทั้งกระปูกระแป้งเขียด
แต่กระปูกระ แป้งทั้งหลายพักงาคาไทย
งามอดีมึงอยู่เนาะ
ครบเปิดเลย
งามอดี
ตอนนี้เฮาก็มาเยี่ยมกระตากะยังอันสาวชีทาเพิ่นป้าทุกเพิ่นได้หลายกระหมู่ทุกคนเลยนะ
เจ้าสิเอาแต่หอยทุกคนเลย
มาหอยทั้งหมดอันนี้นะ เป็นโคหอยนะหอยยามนี้มาได้นี่
หอยจูบ
หอยจูบ
มันมะแล้วก็แซ่บ
กับผัก ผักชะแงงหน้า
มื้อแกงชูหอยนี่ก็
ไป พากันเมื่อบัดนี้ ปูนสองคนก็เป็นยังมาก่อนเลย โอ้ยมาฮอดเฮิดแล้วผู้สามคนที่เพิ่นก็เมื่อทั้งเตอเพิ่นแล้วเฮาก็ฮอดเฮิดแล้ว มาฮอดเฮิดจังโมงนึงเข้าทันสุก ตอนนี้มันกะขำแล้วทุกคนเลยเฮาก็สิมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เป็นหยังจังไตโหโคมไตไฟสายเพราะว่า อันไผ่นะมันอยู่ชนทางนั้นนะ แต่ว่ามองเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะมันอยู่ชนทางพี่ มันมืดพอไผ่มันบ่ถึงเฮาก็เลยไต่เสียงโคม ไฟสายเอาไว้ตอนนี้เฮามาค้างหม้อข้าง ชีโลผักขี้ชมกับดอกแค่เนาะดอกแค่กับเฮาแม่นเอาแล้วมันคำ ก็เลยไม่ได้อันถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะมันมืด ค้างหม้อไว้ก่อน ส่วนตัวนี้ดอกแค่นะเฮาแม่นอายุกกอายุอันหลังบ้านนี่นะเทียงโหเฮิน อันนี้นะผักขี้ชมเขาขี้ขมเขาเก็บมาเมื่อเว้นนี่ เดี๋ยวมาฮอดเฮินแล้วก็มันก็ค้ำก็มืดแล้วทุกคนเอ้ยดีเห็นหงชีโร่นี่โลแจ่วกินกับแจ่วเขต โลกับดอกแค่นำนี่ ผักนี้ก็น้ำกำลังโพด โลพักกินข้าวแรง โลพักและจังมันต้มเขตป่น มาล้างผัก โละผักกะสุกแล้วทุกคนเอ้ย <coughs> โละผักกะสุกแล้วทุกคนเอ้ย นี่นะ ดอกแคนำ มดนี่นะมาตึกดอกแคนะ มดโดยไวตัวดำๆ นี่นะคือเขด เขดที่เฮาไปขุดมาได้อยู่แต่บ่หลายนะ เฮาสิมาอันต้มป่น แต่ว่าเขดเฮาไปก้าน 2-3 วันนะก็ยังอยู่ได้ เฮาก็มาต้มป่นเข้ากันนี่แหละ ส่วนตัวในหม้อนี่เขดนะ เฮาสิเอาไปค้าง เพราะว่าเฮาอันเขดเฮาขุดมาก็บ่ได้หลายปานใดนะ แต่ว่าเฮาเอาเขดอยู่แต่เฮือนนี่นะ เขดเฮาก้านมา 2-3 วันนะ ยังบ่ทันได้กินมันก็เลย มาต้มเข้านำกันนี่แหละ นี่เฮาก็มาค้างหม้อแกง หม้อต้มเขด ว่าตัวนี้พดแห้งเลยนี่ หม้อต้มเขด จักหน้อยจังปรุง ตักแจ่วสิป่นเขดนะตัวนี้ ป่นเขดกันแล้ว แล้วนะ บัดนี้เฮาก็สิมาหากินข้าวแลง นี่ป่นเขด อาหารแลงเฮามื้อนี้ก็มีทอดแจ่วเขดนี่แหละทุกคนเอ้ย ตัวนี้ก็โละดอกแค กับผักขี้แว่น อันนี้นะ ผักขี้ขม ผักขี้ส้ม กินกับแจ่วเขด ป่นเขด แซ่บบ่มุก นอนนะก็ตื่นอยู่ หลับ มวยไทยกินข้าวแล้วหลับปะ นี่ชูก็ชูด กินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ ข้าวแลง หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำพี่เลยกันแล้วหมดแล้วทุกคนเลยเพราะว่ามันก็เริ่มจะดึกละ8 โมง 9 โมงมื้อแลง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้ก็ขอขอบมกขอบใจ ผู้ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพอกันใหม่